ขอเรียนเชิญตัวแทนคณะบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยปทุมธานี สาขานราธิวาสให้เกียรติกล่าวพูดคุยเกี่ยวกับผู้บริหารและคณะและคณะผู้ฟังทุกท่านขอเรียนเชิญครับ
And next, we would like to invite distinguished guests from Pathum Thani University to say something to us. Please welcome.
نعم، والآن نتفضل مع الكلمة من وكيل الطلاب والطالبات قسم الدراسات العليا في التربية من جامعةปทุมธานี فليتفضل مشكورا.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. ครับ ในกลุ่มของข้าพเจ้านะครับเป็นนักศึกษา มหาวิทยาลัยปทุมธานีสาขานราธิวาสนะครับก็คงจะตรงประเด็นที่เรามาเยี่ยมโรงเรียนของท่านนะครับ ในการนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเวทีของเราขอเรียกชื่อเล่นนะครับเพราะว่าสนิทสนมเป็นการส่วนตัวมานาน นะครับ เคยได้ ดูผลงานในการเป็นสมาชิกวุฒิสภานานแสนนานนะครับแล้วก็รู้จักมักคุ้นดีนะครับในเรื่องของหมู่บ้านของข้าพเจ้าขอบอกว่าจะมาอยู่นะครับเป็นการส่วนตัวหากมีงานผู้ลบท่านจะถึงทันทีนะครับเป็นเป็น ส่วนตัวของเบดีนะครับก็ขอขอบคุณเบดีนะครับแล้วก็กล้ากล้าหาญของเรานะครับที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับนักศึกษากลุ่มนี้นะครับมีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด คน นะครับซึ่งมาจากหลากหลาย สถาบันหลากหลายโรงเรียน หนึ่งสพท เราก็มีนะครับสองสพม เราก็มีเช่นเดียวกันสามปน เราก็มีเช่นเดียวกันนะครับสี่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเราก็มีนะครับแล้วก็สุดท้ายซึ่งประธานของเราวันนี้ รู้สึกว่าจะ เดินทางมาแต่ยัง ติดขัดตรงไหนนะครับก็คงจะ เขาเป็น สจ นะครับสมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาจังหวัดขออภัยครับก็คงจะถูกแล้วนะครับที่เราเลือกโรงเรียนของท่าน มาศึกษาดูงาน นะครับซึ่ง หลายปีที่ผ่านมาเราจะรู้ว่าโรงเรียนแห่งนี้ เรียนทางโลก ควบคู่กับทางธรรมนะครับจากที่เวทีของเราได้นำเสนอ ปรัชญาของโรงเรียน ก็คงจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับก็ขอให้ท่านดำเนินการต่อไป นะครับอย่างเช่น มีทั้งสามัญ ตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก ใช่ไหมครับ แล้วก็สายศาสนาตั้งแต่ อิบติตั้งแต่ อิบติดาใช่ไหมครับ จนถึงซานาวีชั้นสิบ แล้วก็อีกสายนึงก็คือ ตะฟิดใช่ไหมครับตะฟิดพร้อมควบคู่กับกับ สายวิทย์ใช่ไหมครับซึ่ง ถ้าเราเปรียบเทียบดูนะครับขอยกตัวอย่างนะครับขอยกตัวอย่างว่า สาย ไฟฟ้านะครับ สายไฟฟ้าถ้าหากว่ามีเส้นเดียวที่มันโตแค่ไหน ก็คงจะไม่ทำให้หลอดไฟนั้น สว่างได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้ามีสองสายถึงแม้ว่าจะมันเล็ก ไปถึงไหนแสงสว่างก็ไปถึงนั่นท่านทำถูกต้องแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ท่านกล่าวมาตะกี้ก็คือ สายตะฟิซอัลกุรอานพวกผู้สามัญก็คงจะเป็นสายไฟฟ้า ที่ perfect ที่สุด ก็คือ background นะครับมันมีสามสาย สามสายถ้ามีสองสายเกิดฟ้าผ่าขึ้นมาบางทีเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านก็คงจะเสียหมดแต่ถ้ามี background สายดิน เกิด ฟ้าผ่าขึ้นมาก็จะไม่เป็นพิษเป็นภัยแต่อย่างใดนี่แหละครับผมก็ขอชื่นชมและก็ขอให้ท่านดำเนินการในกิจการของโรงเรียนของท่านต่อไปนะครับในการนี้ก็ขอขอบคุณในการต้อนรับจาก นักเรียน จาก นักเรียนโรโด นะครับใช่ไหมครับ ถูกต้องคณะผู้บริหารโรงเรียนแล้วก็นักเรียนตามลานสนามเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าพวกเราเนี่ยได้รับเกียรติอย่างมากจากทุกท่านในการนี้ก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับก็คงจะไม่ยืดยาวนะครับในคณะของในฐานะเป็นตัวแทนของ นักศึกษามหาวิทยาลัยปทุมธานีก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอขอบคุณตัวแทนคณะนิส คณะบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยปทุมธานีสาขานราธิวาสมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้อำนวยการโรงเรียนดารุสสลาม นางนุริฮันเรมา มากล่าวถึงภาพรวมของการบริหารงานของโรงเรียนดารุสสลามขอเรียนเชิญครับ
Thank you, distinguished guests from Pathum Thani University. And next, we would like to invite our school principal, Missus Nurihan Lengma, to say something to us. Please welcome.
جزاه الله خيرا. والآن تتفضل سعادة المديرة السيدة نوريحان ريما بتقديم بعض النشاطات، فلتتفضل مشكورة.